สวัสดีครับ ผมดาวุฒิเหลืองสมบูรณ์นะครับ วันนี้ก็จะขอรับอาสานะครับทำหน้าที่พาทุกคนไปรู้จักกับการใช้งาน Google AdWords นะครับ ซึ่ง Google AdWords นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับ ก็ขอแนะนำกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การใช้งานเนี่ย ก็ควรจะต้องรู้ภาพรวมโดยคร่าวๆของ Google AdWords ก่อนนะครับ ว่ามีการใช้งานโดยภาพรวมอย่างไรนะครับ และ Google AdWords คืออะไร และทำไม Google AdWords เนี่ย ถึงได้รับการยอมรับว่าเป็นสื่อโฆษณาออนไลน์ที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับ โดย Google AdWords นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมการโฆษณาของ Google นั่นเอง Google นี่คืออะไรครับ Google ก็คือ Search Engine หรือเว็บไซต์ที่ช่วยในการค้นหาข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยในปัจจุบันนะครับ Google เนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งทางด้าน Search Engine เลยนะครับ มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตถึงประมาณ 80% ที่ใช้ Google ในการค้นหาข้อมูลต่างๆนะครับ ก็นี่ก็คือหน้าจอนะครับ โดยในประเทศไทยเราเองนะครับ ก็มีคนเนี่ยนะครับใช้งาน Google เป็น Search Engine เนี่ยก็มากกว่า 80% นะครับ ที่ใช้ Google ในการค้นหาข้อมูลข่าวสาร สินค้าหรือบริการต่างๆ บน Google นะครับ ถ้าเราลอง search อะไรสักอย่างบน Google นะครับ อย่างเช่นอาจจะ search คำว่าอะไรครับ Digital Camera ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลต่างๆ เป็นเว็บไซต์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ กล้องดิจิตอลที่เราพิมพ์ลงไปตรงนี้นะครับ โดย ทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลทางการค้นหาปกตินะครับ หรือว่าที่เรียกว่า natural search นะครับ ที่ Google จะนำออกมาให้นะครับ ว่าเว็บไซต์พวกนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับ keyword ที่เราพิมพ์ลงไปตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเข้าไปดูข้อมูลของเว็บไซต์ต่างๆ เหล่านี้ได้เลยนะครับ เหตุที่ Google ได้รับการยอมรับว่าเป็น Search Engine อันดับหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าสามารถดึงเอาข้อมูลเว็บไซต์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรากำลังค้นหาตรงนี้เนี่ยครับออกมาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำที่สุดนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับว่า ถ้าเราลงโฆษณากับ Google AdWords เนี่ยนะครับ แล้ว โฆษณาเราจะไปปรากฏที่ไหนครับ โฆษณาเราก็จะไปปรากฏบน google.com อย่างที่เมื่อกี้เราเห็นไปแล้วนะครับ แล้ว ตอนแรกเราไปดู Natural Search กันมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วโฆษณา Google ด้วย AdWords เนี่ยอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้นะครับคือ Natural Search ถูกไหมครับ เป็นผลลัพธ์การค้นหาปกติ Natural Search นะครับ ที่ Google นำมาแสดงนะครับ ส่วนถ้าลองสังเกตถัดมานะครับ จะเห็นว่าทางด้าน ขวามือตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า Sponsor Link เนี่ยแหละครับ ตรงนี้ก็คือการโฆษณาของ AdWords นั่นเองนะครับ และรวมถึงโฆษณาที่เป็นสีฟ้าตรงนี้ด้วยครับ ก็จะเป็น AdWords เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลงโฆษณากับ Google AdWords เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเราสามารถที่จะทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยครับปรากฏขึ้นสู่สายตาของคนที่ค้นหาด้วย keyword เนี่ย เป็นอันดับต้นๆก่อนที่จะเป็น natural search ด้วยซ้ำนะครับ เป็นไงครับดีไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยวิธีการต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยสามารถเข้าถึงลูกค้าได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แน่นอนนะครับ เพราะว่ามีคนใช้ Google ในการค้นหาเนี่ยอย่างที่บอกว่า ประมาณ 80% ของคนบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้ Google ค้นหาสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงไม่นำเว็บไซต์เราไปโฆษณาบน Google AdWords เพื่อให้มีคนเห็นโฆษณาของเรา แล้วก็คลิกผ่านไปที่โฆษณาของเรากันล่ะครับ บอกว่า Google เนี่ยได้คิดเครื่องมือนะครับ ต่างๆ เพื่อช่วยเราสามารถทำงานบน Google AdWords ได้ง่ายยิ่งขึ้นเนี่ยขึ้นมาหลายตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเลือกใช้บางตัวตามที่เราต้องการได้นะครับ โดยถ้าเรา ต้องการจะใช้ Google AdWords Tools นะครับ หลาย ๆ อย่างเนี่ยอยู่ใน Google AdWords Account ของเราแล้วนะครับ ก็เพียงแค่เข้าไปใน AdWords Account ของเรานะครับ แล้วก็ เมื่อเข้าไปนะครับ ก็ไปที่ Campaign Management นะครับ จากนั้นก็ไปคลิกที่ Tools ตรงนี้ครับ เมื่อคลิกที่ Tools แล้วเนี่ย ก็จะพบว่า จะมีเครื่องมือต่างๆ ให้เราใช้อยู่มากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็แบ่งเป็น 3 หมวดใหญ่ ๆ ก็คือหมวด Optimize หมวด Modify นะครับ หมวด Optimize เนี่ย ก็คืออะไรครับ คือเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถ พัฒนาหรือว่าปรับปรุงคุณภาพโฆษณาเราได้ยิ่งขึ้นนะครับ Keyword Tools อันนี้นี่ก็ได้แสดงให้ดูไปแล้วนะครับ ก็คือ ช่วยหา keyword ให้มากขึ้นนะครับ ผมก็ ขอมาสรุปกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้นะครับ ก็ เริ่มแรกนะเราก็ได้เรียนรู้แล้วว่า Google AdWords เนี่ยนะครับ คืออะไรนะครับ ถูกไหมครับ คืออะไร แล้วก็โฆษณาของ Google AdWords จะปรากฏที่ไหนบ้างนะครับ Google Ads เนี่ย แสดงที่ไหนบ้าง ถูกไหมครับ ก็อย่างที่บอกจะมีแสดงบน Google Property นะครับ เช่น google.com Google Gmail ต่างๆ เป็นต้นนะครับ Google Search Network เช่น aol.com askjeeves.com sanook.com เป็นต้นนะครับ Content Network ก็เช่น shopping.com about.com เป็นต้นนะครับ ซึ่งการโฆษณาบน Google AdWords เนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อดีหลายอย่าง ซึ่งอย่างหลักๆก็จะมีนะครับ โฆษณาเราจะแสดงต่อหน้า ผู้คน เป็นจำนวนหลายร้อยล้านคนทั่วโลกเนี่ยนะครับ แล้วก็ โฆษณาของเราจะแสดงในจังหวะที่เขาต้องการพอดีถูกไหมครับ เพราะว่า เมื่อลูกค้า search ด้วย keyword เนี่ยแสดงว่าเขากำลังต้องการสินค้าหรือบริการนั้นอยู่ แล้วก็เรานำโฆษณาของเราไปแสดงนะเวลาที่เขาต้องการก็ทำให้อัตราการซื้อของเขาเนี่ย ซื้อของบนเว็บไซต์ของเราเนี่ยจะสูงมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ผมได้สอนต่อไปก็คือ อะไรครับ วิธีการคิด Ad Ranking นะครับ แล้วก็ การคิดค่าโฆษณาของ Google AdWords ว่าคิดได้ยังไงนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนอาจจะรู้จัก Google AdWords นะครับ แล้วก็เห็นว่าโฆษณามันขึ้นอย่างนี้เนี่ย แต่อาจจะสงสัยว่าแล้ว Google มีการจัดอันดับแล้วก็คิดเงินอย่างไรนะครับ ก็ได้รู้กันไปจาก Ad Ranking แล้วก็ Pricing ตรงนี้นะครับ ก็ Ad Ranking ก็จะคิดจากอะไรครับ Max CPC นะครับ คูณกับ Quality Score นะครับ นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจัยสำคัญในการทำโฆษณาบน Google AdWords ก็คือทำ Quality Score ให้สูงขึ้นนะครับ Max CPC ได้น้อยลงนะครับ และโฆษณาเราก็จะสามารถยืนอันดับอยู่สูงๆได้นะครับ ก็คือพยายามทำให้ โฆษณาเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับ keyword มากๆนะครับ และ นั่นก็คือเกี่ยวเนื่องกับการหา keyword เรา โดยการหา keyword เนี่ยก็ได้บอกไปแล้วว่าวิธีแรกคืออะไรครับ คิดคิดคิด brainstorming นะครับ พยายามหา ให้ได้ว่าสินค้าของเราคืออะไรตลาดเราเป็นยังไง มีลูกค้ารองรับแค่ไหนนะครับ และลูกค้าเนี่ยมีลักษณะเฉพาะตัวอะไรบ้าง ชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ แล้วก็ จะ search ด้วยคำว่าอะไรถึงจะเข้ามาในเว็บไซต์เรานะครับ ก็ ลองไปหามาได้ จากนั้นก็ลองไปใช้ Keyword Tools ต่างๆนะครับ เช่นจากของทั้ง Google Yahoo หรือว่า Word Tracker True Hit ต่างๆ ที่จะทำให้เราสามารถหา keyword แล้วก็ สามารถดูจำนวน คนค้นหาได้ด้วยนะครับ อย่าง Good Keywords หรือว่า Word Tracker หรือว่า True Hits เนี่ยจะดูได้ด้วยว่าในแต่ละ keyword นั้นเนี่ยมีจำนวนคนค้นหาประมาณกี่คนทำให้เราสามารถที่จะวิเคราะห์ตลาดได้อย่างแม่นยำนะครับว่ามี นะครับ จากนั้นเมื่อเราหา keyword ได้ดีแล้วก็มาทำอะไรครับ สิ่งที่สำคัญถัดมาก็คือ grouping keyword นะครับ ถูกไหมครับ ก็คือทำแยก keyword ต่างๆออกมาเป็นธีมนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าเรายิ่งแยกได้ดีเท่าไหร่ แล้วก็ สามารถที่จะแบ่งธีมได้ดีเท่าไหร่เนี่ย โฆษณาเราก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นครับ เพราะว่าการแบ่งธีมของ keyword เป็นกลุ่มต่างๆ หรือที่เราเรียกว่าไปใส่เป็น ad group เนี่ย จะเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้เราเขียนโฆษณาได้ ดีนะครับ เพราะว่ายิ่งเราแบ่ง ad group ได้ดีเนี่ย โฆษณาที่เราเขียนเนี่ยก็สามารถเป็นตัวแทนของ keyword ทุกตัวได้ทำให้เวลาคนเห็น keyword เวลาคน search ด้วย keyword ของเราแล้วเห็นโฆษณาของเราปรากฏขึ้นมาเนี่ย คนก็จะรู้สึกว่าโฆษณาอันนั้นเนี่ยเป็นโฆษณาในสิ่งที่เขาต้องการพอดีพอดีเลยถูกไหมครับ เขาก็จะคลิกผ่านโฆษณาของเรา เข้ามายังเว็บไซต์ของเราถูกไหมครับ ทีนี้พอคลิกเข้ามา คลิกจาก เนี่ย สิ่งที่ สำคัญถัดมาคืออะไรครับ คือ landing page ของเราเนี่ยจะต้องให้ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย landing page ของเราก็ควรจะเป็นยังไงครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ ก็คือ มี strong connection นะครับ ก็คือมีความเกี่ยวข้องกับโฆษณาแล้วก็ keyword อย่างรุนแรงนะครับ จะทำให้เราให้ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้ในทันทีลูกค้าก็จะซื้อสินค้าเราสูงมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามมี ข้อความหรือว่าบอกอะไรไปในโฆษณาเนี่ยก็มาใส่ใน landing page นะครับ แล้วก็จัดสร้างใช้องค์ประกอบต่างๆของ landing page ตามที่ผมได้แนะนำเอาไว้นะครับ ยิ่ง เราสามารถส่งลูกค้าไป landing page ที่ดีได้เท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้า
กันเพื่อในวันที่สัมมนาจะได้ มีพื้นฐานแล้วก็มีคำถามที่สงสัยเตรียมมาถามผมได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอ กล่าวเริ่ม Google Rich วันแรกนี้นะครับ ด้วยการ พูดเกี่ยวกับเรื่อง ว่าในธุรกิจ Google Rich มีส่วนร่วมจากกลุ่มไหนบ้างนะครับ โดยส่วนร่วมทั้งหมดจะแบ่งเป็น 5 กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกก็คือ Advertiser นะครับ ก็จะเป็นพวกเว็บไซต์ต่างๆ ที่ต้องการผู้แทนโฆษณาไปทำการโฆษณาเว็บไซต์ให้ครับ ก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆ ชื่อดังมากมายอย่างเช่น eBay buy.com sas.com เป็นต้นนะครับ ถัดมาครับก็จะคือ APPS หรือ Affiliate Program Providers นะครับ พวกนี้คล้ายๆกับเป็นพ่อค้าคนกลางครับ ก็คือเป็นศูนย์รวมให้กับบริษัทพวกนี้นะครับ มาอยู่รวมกัน เช่น CJ ClickBank Linkshare เป็นต้นนะครับ ส่วนถัดมาครับ Publisher นี่ก็คือตัวเรานั่นเองหรือผู้แทนโฆษณานะครับ ก็คือตัวเรา ถัดมาครับสิ่งที่เราต้องใช้แน่นอนครับว่าต้องคือ Google AdWords ที่เป็น สื่อในการโฆษณาให้กับเรานะครับ กลุ่มสุดท้ายก็จะเป็น ลูกค้าหรือผู้ใช้ Internet ทั่วไปที่ต้องการซื้อสินค้าหรือบริการนะครับ โดยในส่วนตอนต้นนะครับ Advertiser Affiliate Program Provider และ Publisher นะครับ จะมีชื่อเรียกว่าเป็นธุรกิจ Affiliate Marketing นะครับ เนื่องจาก Affiliate Marketing มีแบ่งเป็นหลายอย่างมากครับ และธุรกิจ Google Rich นั้นก็เป็นหนึ่งในธุรกิจ Affiliate Marketing อย่างหนึ่ง โดยเป็นธุรกิจ Affiliate Marketing ที่ไม่ต้องมีเว็บไซต์ครับ ทั้งนี้ในสมัยก่อนธุรกิจ Affiliate Marketing นะครับ จะต้องมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับ โดย เราต้องไปสมัคร Affiliate Program Provider เหล่านี้นะครับ จากนั้นก็นำแบนเนอร์ไปโฆษณาในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ลูกค้าเราก็จะเห็นแบนเนอร์พวกนั้นจากเว็บไซต์ที่เราโฆษณานะครับ แล้วก็ อาจจะไปซื้อสินค้าใน เว็บไซต์นั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในเว็บที่รู้จักกันดีครับ ก็คือ อย่าง hotmail.com นะครับ จะเห็นว่าแบนเนอร์ก็จะมีอยู่ที่หัวบนตลอดแบนเนอร์พวกนี้แหละครับ ก็คือ Affiliate Marketing นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมบริการฟรีอย่าง Hotmail ถึงได้ทำเงินกันเป็นปีละหลายๆล้านนะครับ ก็เนื่องจากว่าเว็บไซต์ของเขามีคนเยี่ยมชมเป็นหลายสิบหลายร้อยล้านต่อวัน หรือต่อเดือนนะครับทำให้เมื่อคนจำนวนนี้คลิกที่แบนเนอร์แล้วเข้าไปซื้อสินค้านะครับ ทางเว็บไซต์ Hotmail ก็จะได้เงินค่าคอมมิชชั่นกลับมาครับ แต่ทีนี้นะครับ เราซึ่งเป็น คนธรรมดาเนี่ยนะครับ อยากทำธุรกิจ Affiliate Marketing บ้างแต่ว่าไม่มีความรู้ความสามารถในการทำเว็บไซต์อย่างเพียงพอ และ ไม่อยากจะเสียเวลามากในการจัดทำเว็บไซต์นะครับ เพราะกว่าจะทำเว็บไซต์ให้ได้ดีๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา 6 เดือนถึง 12 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นมีวิธีง่ายกว่านั้นไหมที่เราจะสามารถทำเงินจากธุรกิจ Affiliate Marketing ได้นะครับ ก็ตอบว่ามีครับ นั่นก็คือการใช้ Google AdWords เป็นสื่อโฆษณานั่นเอง โดย Google AdWords นะครับ เป็นโปรแกรมโฆษณาของ google.com ซึ่งเป็น Search Engine ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ และ เป็น PPC โปรแกรมนะครับ หรือ Pay per click นั่นก็คือถ้ามีคนคลิกโฆษณาของเราเราถึงจะเสียเงิน ถ้าไม่มีคนคลิกเราก็ไม่เสียเงินนะครับ โดย Google AdWords นี่จะเป็นเช่นนี้ครับ เช่นถ้าเราค้นหาคำว่า Digital Camera ลงไปใน Google นะครับ ก็จะมีผลลัพธ์ของเว็บไซต์ที่เป็นการค้นหาปกติอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ และทางด้านขวามือนี่ก็จะเป็น Google AdWords หรือพื้นที่ที่เราจะไปทำการโฆษณานั่นเองครับ โดยถ้าเรา ได้ทำการโฆษณาตรงนี้และมีคนเห็นแต่ไม่ได้คลิก แค่อ่านผ่านๆไปเฉยๆอย่างนี้ก็ไม่เสียเงินนะครับ แต่ว่าถ้าเราคลิกอย่างนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย คนที่ทำการโฆษณาก็จะเสียเงินนั่นเองนะครับ